นี่บ่งามปานใดขาหลอก
อี
เพิงแดงขางามเลยครับพุ่นนะ
ยายไปเลย
แดงขาลายนะครับ นี่พุ่นนะโอ้ย
ยายไปเลยเนาะ
ยายไปทางหน้าพุ่นนะครับพุ่น
ปูน
นี่อีกหมู่นี่ครับ อีกครับโอ้ย
นี่ น
อืมี่ อืม โผล่หาเฮ็ดนะครับ
อุ้ยนางแบบแหงเลยพี่
โอ้ย
นี่
จัดการหนึ่งขึ้นอยู่ห่าง อ้าวทางนี้บ้าน
ไข่เห็ดแล้วค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินนะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดีที่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็มาพบกับบาวมีกับหนึ่งในเสาร์ของที่ไรหนึ่งหนึ่ง
ในเสาร์ของวันศุกร์เนาะจ้าตรงกับวันที่สิบสามจ้าเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้เราเปลี่ยนหมองเปลี่ยนไม้น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
วันนี้ขึ้นเขาครับมาผู้จองบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขึ้นฮอดหลังเขาก็ตอนนี้เกือบสองโมงเช้าแล้วเนาะไปลุ้นกันบ้างครับสิมีเฮ็ดหยังแน่นะครับ
จ้า
ผมวันนี้ครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามากันน้ำบานี่ก่อนนะครับ ทางขึ้นถ้ายามเพิ่นออกนี่ก็ออกหลายได้ครับนี่
ออกแล้วนี่
เห็ดละโงก สมผู้บนหนึ่งโอ้เห็ดละโงก <laughs> สีส้มบนหนึ่ง
แม่นจ้า
ขึ้นมาก็พอเลยครับมื้อนี้ สี่ตูมแหลก นี่นี่ช้องบนหนึ่ง
แม่นจ้า อืม ที่มีขี้ดินทรายเนี่ยเลยเนาะ
แม่น อาจจะเอาไปสอบมาอีกทีหนึ่งอย่างหนึ่ง อีกนี่ครับพุ่นมาหนึ่ง
แม่นจ้ะน้องสิเมียนรู้ดิ
จัดการหนึ่ง
จัดการเลยจ้า
เพราะว่าเห็นอยู่น้องจอง น้องจองน้องให้ก็พูดจองมันน้องเมฆนี่สิเชื่อมกันได้เฮ็ดนี่สิมัก สิมักออกคล้ายๆกันเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แม่นสาก็บ่เกินสองสามมือครับ แต่ว่าส่วนมากทั้งลุมน่ะจะออกก่อนวิธีการซ้อมเนาะ
สวมเมืองนำเนาะ
แต่ว่าปีนี้จักเป็นยังได้เฮ็ดทางนี้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
บ่ออกหลายคือกูปีเนาะ
แม่น เก็บไปเลยน้องหนึ่ง ทำความสะอาดทีหลังเอาครับ
ไข่เพิ่น
เห็ดขาวดินเก็บมาน้ำทางคือกันปะ
จ้ะ
อ้าวทางนี้บ้าน
ไข่เห็ดละโงกขาวจ้า
เบิ่งเบิ่งหนึ่งหนึ่ง นะเช็คไข่ใหญ่ๆไป
เย่วิน
นะครับ อ่ะเก็บเลยบ้าน ก็เอาไปเช็คอีกทีหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งเนาะ
โอ้ถือไข่หน่อยเพิ่นละบัด อ้าว
เอาขึ้นมาเลยหนึ่งหนึ่งกันเนี่ยนะ
เพิ่นละมานำแล้วเนาะ
บานบานก็ไปเช็คอีกทีหนึ่งครับ
ให้กูรู้เสียอีกเนาะจ้ะ
แม่น แม่ยายละครับ เช็ค
ตอนนี้จงไหววิ
ตอนนั้นแม่งกินเนาะ ทางนี้บานหนึ่งหนึ่ง
เห็ดระโงกจ้า
อาติดตูมนะครับ
เอาแต่ตัวนี้ละตัวนั้นปล่อยไว้
ส่วนหนึ่งนี่ก็อาจสิเป็นน้ำบ่มีเสือในป่าจากนั้นหนึ่งหนึ่ง
แม่นเฮ็ดออกหน่อยได้ปีนี้เนาะ
แม่นก็ให้กระจงไว้นำนะครับเหมือนว่าเอาไป ขายเป็นเสือเบิดก็บ่มีได้ครับในป่าหมองเคยเกิดนี่นะครับขึ้นมาฮอด ดงผัดสุดท้ายแล้วนะครับดงเฮ็ดเผิงเฮ็ดทั่วไปอยู่นี้ พอเฮ็ดยังอีกหนึ่ง
โอ้จ้ะ
ขาวนะครับ อ่ามานี่ครับ
เห็ดผึ้งไข่จ้ะ
อ่านาแลก็เกิดขึ้นกันกับน้องจองอยู่เนาะ
เห็นจ้ะ
อีกน้องหนึ่ง นี่อีกครับ มันนี้ก็มีคนขึ้นมาได้ถึงนี้นะน้องหนึ่ง
นี่จ้ะ
ลงเมื่อแล้วครับ
ปล่อยสัก
สี่คนบ่ห้าคนบ่
จ้ะ
มาทางนี้ได้บ้าน
หลังงูแดงจ้ะ
อืม
นี่
สีสันกับขาลายๆครับ นี่นะครับสีแบบพี่พวน ทางนี้สีขาวบ่บ้าน
เนียนจ้า
อยู่ห่างหมดเร็วพอดีครับ
ไข่อยู่มันเป็นหมดบ่อันนี้คนน้อยวินเนาะ
อีกดอกหนึ่งครับ
ปุ๊ สองดอกจ้ะมัน
ทางนี้บ้าน
ผึ้งแดงขาลายจ้ะ
ครับคือขาจอยกันหนึ่ง
ขาดสารอาหาร
แต่ว่างามอยู่เนาะ
จ้ะ
ทางนี้บ้าน
ทางนี้สีแดงจ้า
แดงนะครับ แดง ส้ม ขาวนะครับมันนี่พอเนาะ ทางนี้ในบ้านหนึ่ง
ทางนี้ยมาครับทางปีกนี่
ใช่เลย
นี
เดี๋ยวจะพายางเบิ่งแบบบตัดเลยนะครับ
่
ถามน้องหนึ่งไปเลย พูดนะครับ เห็ดระโงกเหลืองเนาะ
จ้ะ
อื
นี่ยังไรวินก็เกิดแนวนี่ แล้วมาขี่กันเกิดแท้
นี่นะ นี่เก็บไข่ก็ยางเป่า
<laughs> เกิดแนวนี้ก็ได้ปะ
โอ้มันนี่เห็นหลายแล้วนะครับ
เนียนจะเป็นละโงก ละโงกก็บ่สุสีหน่อยวินเนาะ
แม่น
ละโงกแดงก็พอแล้ว
แต่ว่าเห็ดเพิงนั่นกำลังเห็น สองสามดอกครับ
บ่ทันปานใดเนาะคันเฮ็ดผึ่งเนาะ
แม่น มีอีกนิดหนึ่ง
จ้า ไข่ ถ้าคุณกับไข่ พี่มาเอาทั้งพี่บาดนี่
อืม
นี่ ปอกง่ายๆเลยเธอนี่
อย่างนี้
แต่ว่ากอดไม่
กอดเครือเลยนะครับ
เก็บเอาเอา ตัวนี้เกิดจังไดเนี่ยไอ้พี่
เพื่อเลย
เกิดโขมกันเลยเอานั่น
นี่นะครับเครือกอดเนี่ยนี่แหละครับ
เพราะว่าอยู่คนละฝั่งเนาะ มองได้เพิ่นเกิดหน่อยก็สิมีแม่งกินนำเนาะ หาไปเรื่อยๆจ้ะ เบิ่งมื้อนี้สิมานเฮ็ดละโงกหลายหรือสิมานเฮ็ดผึ่งหน่อยวินเนาะ แต่ที่แน่ๆนี่ละโงกมาแน่ละละโงกนี่
มัน เห็ดเผิงเนี่ยนี่ เห็นหลายแห่งเลยครับนี่ คนอื่นเซียวเห็ดหยังกันหนึ่ง
เสี่ยวเฮ็ดผึ่งแดงเนาะ
แต่ว่าก็กินได้กันนะครับแต่ว่าบ่เคยกินนอนหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
อีกนะครับพูด
พี่ย้ายมาพี่อีก
ไปมาเอาปีก้อนหนึ่ง
จ้ะ
ข้ามไปพูนบาน
จ้ะ
มื่อนี้บานสิจงไว้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะปล่อยเพิ่นเลยจ้ะหาเบิ่งจูมอย่างเดียวกับไข่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นหรือว่าท่านที่มาน้ำกลนก็เล่มเอาเนาะครับ นี่แปลกหมู่บาน
ทางนี้ลิปสติกจ้ะ
สีแดง นี่เหลือกเอาตุ้มๆเนี่ยนี่ครับ
ตัวนี้สีสมเนาะเอ้าขาเขือ น่ะ
ทางนี้บนน้องหนึ่ง
สามจูมจ้า นางแบบแห้งเลยวิน
สีแบบพี่พวนเหิม
นางแบบก็นางแบบ
อีกนะครับสีเหลือง
ตัวนี้เหลืองเนาะบัดนี้เนาะ
แม่ ตัวนี้เพิ่งเลี้ยงค้าลายบานเอาได้อยู่ครับ
ผึ่งหมดเอหรือว่าผึ่งขาลายจ้า
หลากหลายคือกันแล้วครับ
ทั้งพี่อีกเลยวิน
เหลือเผิงขาวโดงกับเผิงแดงขามด้วยท่านเห็นมันนี้เนาะ
จ้าขึ้นกันไปเรื่อยๆไอ้วินอุ้ยดอกนี่ ยังบ่ทันจบเกม มีอีกจ้ะ
ทางนี้น้ำหนึ่งมัน
เห็ดผึ้งเขาแค้นจ้ะ
นี่นะครับลักษณะเพิ่น นี่อีกว่า
นี่ดูวินจูมเพิ่น นี่ สีคือกันเลยได้กับใบใหม่เนาะ
แม่นรสชาติดีได้ครับก็เดินเฮ็ดเผิ่งเขาเนาะ
เมียนจ้ะ
เผิ่งเขาแค้นครับ อ่าเห็นอีกแล้วแดงข้ามมัน อีกชนิดหนึ่งเนาะ
โอ้ตัวนี้ขาเน่า นี่
ครับ
นี่น่าสิได้แต่ดอกเพิ่นนะ
เป็นเห็ดผึ้งแดงข้ามเพิ่นสิมักเป็นแนวนี้นะครับ อีกนะครับ
ตัวนี้เป็นจังได ยังได้อยู่
ขาตันเนี่ย มีขาตันขาเน่าครับ
ตัวนี้ก็ได้อยู่ ตัวนี้น่าสิได้แต่ดอก โอ้ยดอกก็บ่ได้ <laughs> เอาพี่
อีกนะครับ
มีอีกจ้ะ นี่ นี่ตัวนี้ก็ตันอยู่ เป็นขาลายจ้ะ
ทางนี้บ้าน
กอใหญ่จ้ะ
กำลังเห็นครับ อืม
เห็ดผึ้งหอมจ้ะ
เรือผึ้งน้ำอ้อยนะครับ อีกนะครับรสชาติดีกึดๆเนาะหนึ่งหนึ่งเนาะ
เนียนจ้ะ
แกงสุกๆแล้วหอมครับ สมชื่อผึ้งน้ำอ้อยนะครับเบิ่งไกลๆครับ อีกหนึ่ง ทางนี้บ้าน
แดงขามจ้ะ
แดงขามแล้วก็
แดงขาลายจ้ะ
ทางนี้บ้าน
เห็ดระโงกจ้า ขาไว้บนจ้ะ
ดอกหนึ่งหนึ่ง
เนียนจ้ะ สามจูมจะอยู่นี่
อ่าทางนี้บ้าน
เห็ดหน้าเล่จ้า
เกิดแบบเดียวกันเลยกับอยู่น้องจองนั่นหนึ่ง
เนียนจ้ะ เกิดสมกันเลยหน่อยพี่ปกติ
แม่น
ถ้านาเลออกนี่จะเป็นหัวสุดท้ายเด้เนาะ
แต่ว่าอยู่อยู่น้องจองนั้นมันมีแดงคาลายนะครับ
เมียนจ้ะ
มีพัดมีครับ
มันมีเรื่องผู้มีเนาะ
กับระโงกแดงก็บ่ค่อยมีลายเนาะ
เมียนจ้ะ
เจอเรื่องผู้นี่สิลายเลยครับยามเพิ่นออก
มีเน่เนาะ จุ่มหนึ่งจ้ะ
อย่างนี้เนาะ
จ้า ตัวใหญ่จ้ะ
ทางนี้บ้านกอแล้ว
ระโงกจ้า
กอแล้วก็เฮ็ดระโงก ระโงกแล้วก็
มาเลยจ้ะ
เรียงแถวไปเลยนะครับ มันนี่แดดแจ่มแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
ฝนมาตกมันนี่มือหนึ่งหรือว่าหนึ่งหรือสองมือ
เมื่อคืนมือเดียวไอ้วิน
เนี่ยเฮ็ดหยังกันเป็น
ตัวนี้ผึ่งเขาเกิดไม่ไหม อุ้ยงามเฮะผึ่งเขาหน่อยเนาะ
แม่น ครับ มาเลยครับมัน ย้ายมาพี่แล้วนะ
จ้ะ
นี่อีกนะครับเฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
เฮ็ดหนาแดดจ้ะ
เป็นไปถึงพุ่นบ่
แม่นจะไปเท่าพุ่นละ
อ่ะเก็บเลย ยังตูมอยู่นะครับ ตูมงามเลยครับ หน้าเลี้ยใหญ่นี่น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ นี่วิ นี่อยู่ข้างกุ้งใหม่นี่ก็มีเด้
ใช่อยู่เลยนี่
นี่
เอาอยู่ว่า อ่ะใส่ตากัน
นี่ที่ใส่อีก ตัวนี้แฝดนี่ นี่วินดอกหนึ่ง
อืม
นี่ดี เอาค่ะค่ะ
จุดนี้สาม
นี่ อืม อ่ะ มันเสียมันเสีย
ดอกนั้นได้บ่หนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้ขาวอยู่ ตัวนี้ผึ้งหอมจ้า ตัวนี้ผึ้งขาลาย ตัวนี้ก็ผึ้งหอม
นี่นะครับ ทองเพื่อจะเป็นคือซีน้ำอ้อยนี่แหละครับบอก อีกเส้นหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่มีในทินก็เก็บกินได้นะครับนี่แกงแสบแกงหอมนั่นหนึ่ง
จ้ะ
ครับ ผ่านตัวจังก็เฮ็ดผึ่งเขาดงเด้อน้องๆ อีกนะครับ ตัวนี้เรื่องหนึ่ง
อุ้ย ละงูสีสมนี่นี่ไอ้วิน สีสมหรือสีเหลือง
เด็ด
สมเนาะ
เด็ดแห้งๆนี่เที่ยงบ่ายนี่โพหลายเด้อน้ำอันนี้นะ
คือแต่เก่าหน่อยวินเนาะ
นี่
ไข่ใหญ่ตัวนี้
นะครับหล่นทางลงไปพุ่นละ
บัดหามานตื่มกันอีกเนาะ
แม่น แค่มันลงไปแล้วเพิ่งเข้าดงบ่เห็นดอกมื้อนี้เนาะ
บ่เห็นดอกไอ้วิน
เอานะครับบ้านอวยลงมาทาง ทางลงนะครับทางบ้า มาหลุนเบิงเฮ็ดละโงกสิโพบ่นะครับ สำหรับรอบนี้ครับ ปกติเพิ่นกระโพ ขึ้นมาแน่นะครับรอบจังสีครับ อ่ะหลุนน้ำกันนะครับบาน หนึ่งหนึ่งเกิดแล้วนะครับ ลงมาพี่วางกระเป๋าเรียบร้อย ทางหลังพร้อมบ่ ละโงกบ่น้องหนึ่ง
สีส้มจ้ะ
มาแล้วตรงโพ
ไอวินว่าลงมาทั้งรุมบ่พอเฮ็ดหยังก่อยวินเพิ่งเข้าดงเลยเนาะ
เห็ด เพิงเขาเห็ดเพิงและธรรมดาบอกได้ทางบาเนี่ยนี่
เอาตัวนี้ปล่อยมาน้องหนึ่งสิพามาเบิ่งอีหยังงามๆนี่
จะนี่ไปไว้นะครับบานเพิ่น เสหนึ่งหนึ่ง
ของงามมาเบิ่งของงาม
มาเบิ่งนะครับผ้าเบิ่ง
ของงามจังได๋ล่ะไอวิน
ตัวนี้บ่งามปานใดขาหลอก
พี่
พี่นะครับ เพิงแดงขางามเลยครับพุ่นนะ
ยายไปเลยพู
แดงขาลายนะครับ นี่พุ่นนะโอ้ย
ยายไปเลยเนาะ
ยายไปทางหนาพุ่นนะครับพุ่น
พูนจะพูนอ้อมไปพูนเลยพูน
พุ่นอยู่พุ่นอีกนะครับ
อุ้ย
เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่ง
พูน
เห็นบ่อยู่หันนะครับ
เฮ้ย
เห็นนะครับเห็นบ่ นั่นครับ
มาบัดนี้ไอ้วินมามา
พุ่นหลายดอกเจอไปได้ครับบังใบไม้เยอะเอาเก็บเลยครับบัน อ่ะเอาตัวนี้ก้อนนึง
โอ้ย คักแห้งคักแห้ง
ตัวนี้คาหลอกนะครับ
ขาเราก็งามคือเก่าไอ้วิน
มองหนึ่งก็ช่องถาดไปแล้วเนาะน้องหนึ่งกันเดียวออก
ขันออกเนาะ
แม่น แต่เฮ็ดเก็บเฮ็ดมันปูบ่ได้ไป หลายมือแล้วครับ
เมียนจ้ะ
ดอกนี้ว่ามันเฮ็ดเผิงค้านกยูงด้วยกันนะครับ
นี่วินเอาแต่ดอกนี่ซุ่มนี่จงเพิ่นไว้
ดอกน้อยก็มีครับ ไปพุ่นเนาะกันเนาะ
จ้ะ
ปีอีกครับ มือไกลๆนะครับขามันจะเป็นหลายๆเนี่ยนี่
งามงามงาม
บางหมองเพิ่นเกินแดงขางามเนาะน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
รสชาติเป็นไงน้องหนึ่ง
โอ้สุดยอดเห็ดหน่อยวินเนาะ
สุดยอดเห็ดเผิงคือกันครับ
อุ้ย
นี่คือรอบสองเพิ่นละครับนี่
แต่ว่าทั้งทั้งเข็นบางๆหน่อยวินเนาะ
แม่น
ทั้ง
เทิงเทิงกับขาบ่งามคือเนี่ย
เทิงสุดผู้น้อยวินเทิงผู้ทางไปอันพาลานหมุนผู้เนาะ
แม่นอ่ะเก็บเรื่อยๆนึง
แต่ว่ามาทางไต่ก็มีอยู่
จะจวดไปเลยพญายไม่ใหญ่ลุ่นเดี๋ยวเบิ่งหมู่ต่อไป
เดี๋ยวเห็นแห้งบ่ได้ได้วินหัวเพิ่นสิหลุดเด้
พุ่นนะครับพุ่นนะ
นี่นี่นี่
ใช่อีก
นี่เด้ดอกนี้ ดอกนี้สงสัย สารอาหารบ่เต็มที่
แดงเต็มกำมือเลย
เฮ้ยพอดีงามเลย
ไปไปเอาตัวยายไปทางนาอีก นี่อีกหมู่นี่ครับ แล้วก็สิมียายกันไปอีกเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เมียนจะย้ายไปทางผุนมีอยู่
ตัวนี้สิเป็นดอกเปื่อยเพิ่นนะครับดอกใหญ่เพิ่นเปื่อยไปนี้เนาะ
เมียนจ้ะ
กันมีดอก
อุ้ย
มีหยังอยู่กับหมองแนวนี้ก็สิเป็นหมู่ใหญ่แนวนี้แหละครับ
เมียนจ้ะ จังว่าปล่อยเพิ่นไหวนำก็มีเนาะ
แม่น
อุ้ยตัวนี้เป็นอีหยังนี่ นั่น อุ้ยสวยๆ
อีกนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมูนี่ว่าธรรมดาตัวนี้
ยางแห้งก็บ่ได้ได้ครับดอกน้อยเพิ่นหลายเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า พี่ พุ่นอีกทั้งใต้พุ่นอีกพุ่น
ดอกน้อยเพิ่นนะครับ
หน่อยหน่อยเพิ่นปิดไว้
ปิดไว้น้องหนึ่ง รุ่นนี้หลายอยู่ครับ
เอาหลุนน้องกุ๊ก
รุ่นนี้เอาได้อยู่
พี่เอวิน นี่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 
ใส่อีกหนึ่ง
นี่เด้นี่
นี่นะครับ
เอาเอวิน น้องหนึ่งว่าตัวละ
นี่นั่นหนึ่ง ว่าหลุดบ่
มารู้แล้ว
นำหา
เฮ็ดเปิงแดงแล้ว
นำหาเห็ดผึ้งแดงมาก็มาเห็นเห็ดละโงกอยู่เด้อ
พี่
อยู่พุ่นอีกจุ่มหนึ่งเอาดอกนี้ก่อนน้ำหนึ่ง
เพื่อน ตัวนี้ละโงกสุ่มเนาะไอวินเนาะ
ละโงกสีสมครับแต่ว่ารสชาติผสมเลยครับ
จ้า
นะครับ
ระโงกสีส้มระโงก
อ๋อ มันเห็ดละโงกบ่นั่นน้องหนึ่ง
โอ้ยระโงกเหลืองที่นี่วิน
ไปย่างมา เห็นบ่เนี่ย
โอ้ยเห็นแล้วเนาะ
โผล่หอดเห็ดผึ้งแดงขาลายเด้อครับบ้าน ขาลงมา <laughs> บ่โผล่ที่เห็ดละโงกเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ บ่แม่นเพิ่นมื้อเช้าเพิ่นบ่ได้ย่างเข้าไปบ่เนาะเพิ่นว่ามันโผล่
เพราะว่ายางเลงขึ้นเทิงเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่อีกบ่น้องหนึ่ง
โงกอีกแล้ว ยังบ่เบิด
นี่นะครับ ละโงกสีเหลือง
ทางลงก็ได้ลุ้นขนาดได้หน่อยวินเนาะ
แมน ตัวนี้เลยน้องหนึ่ง
ตัวนี้มันว่าสีขาวแล้วนี่ แม่นบ่ นั่น อุ้ยเกิดขนาด
นี่ครับ
อ้าว
ไข่ขาว ไข่เห็ดละโงกสีขาวครับ
ตัวนี้ใหญ่หน่อยวินเนาะ
แมน มื้ออื่นนี้ สิได้ลุ้นอยู่แล้วกันขึ้นมาเนาะ
แม่น
ตัวนี้บานนี้
ระโงกจ้ะบัดนี้สิพาไปเอา
ว่าไงเอาไข่อยู่เนี่ยตูมสี เหลืองเนาะ
จ้ะ ยังอีก
เห็ดยังมันทางนี้
นอกจากระโงกยังมีนาเลียสีชมพูอีกดู
ใช่ไหม
เฮ้ย
นี่นะครับ
ยังยังยังมาทันหอดทางเมื่อ ยังมีหลุนยาวๆอีก
สีงามขนาดเลยครับนี่
นะ อุ้ยฟังเสียง เดี๋ยววิ่งอยู่ขาอยู่หัวเข่าพี่ดอกนึง นี่นี่ โอ้ยมีแต่หลุนงามๆเลย
เป็นกอบเป็นกำคือกันครับมัน
นี่อีก พุ่นอีกพุ่นข้างหน้าพุ่น
งามมาเลยนะครับ
พี่อีกพี่ นี่ อุ้ย หาเลยสีชมพู
อ่านะครับเอาเฮ็ดนาแลแล้ว ก็มา หอดทางลงพอดีนะครับผมตอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสามนาทีนะครับหรือว่าบ่ายสามนะครับ ครับข้าวมวนน้ำเห็ดนะครับน้องนึ่งก็ ย่างล่วงหน้าผมมาก่อนนะครับมาเก็บเห็ดขาวดินถานี่นี่แต่ผมบริทายนะครับมื้อนี้ สำหรับเห็ดขาวดิน อ่ะไปเบิ่งผลงานยอดร่วมที่ใดที่มานกันเลยนะครับมื้อนี้ครับ เป็นจังได๋น้องนึ่งมื้อนี้
หมานหมานเลยพี่
คักแห้งนะครับ นี่นะครับเบิ่งตาแหลกเข้าก่อนนะครับ
ตาเหล่ของเฮานี่ก็จะมีเห็ดนาเลน้ำน้อยวินเนาะเห็ดนาเลเห็ดผึ่งเนาะเห็ดละงูกแต่ว่าส่วนมากตานี่จะเป็นเห็ดละงูกเนาะ
ตานี่ครับบาน
ตานี่จะเห็ดผึ่งแดงนี่จะเอามาใส่นี่เลยจ้ะเห็ดผึ่งแดงนี่ซ้ำบ่ได้หมู่เดียวเนาะไอ้วินหมู่บักใหญ่เลยเนาะ
แม่นนะครับนี่พุ่นนะ
ก็จะมีเห็ดขาวดีน้ำแดงที่น้องนึงเก็บมาเนาะจ้ะเห็ดลังแหล่สีชมพูน้ำจ้ะ
นะครับ
หมานสุดยอดเลยเนาะ
คักขนาดนะครับผมเห็ดเผืองทั่วไปก็เห็นอยู่นะครับผมปลาปลายอยู่เนาะ
ผึ่งค้าไล่ผึ่งหอมก็เริ่มเห็นแล้วน้อยวินเนาะ
แม่น
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมือนี้น้องหนึ่งกับไอมินกับพาพี่น้องเปลี่ยนไม้นะจ๊ะเนาะคืนผู้จองบัตรน้องเมฆตำบลไหขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีของเราหมานสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องลักๆก็จะเป็นเห็ดละโงกเห็ดผึ่งแดงขาลายเนาะจ้ะเนาะเห็ดผึ่งทั่วไปก็เริ่มเห็นแล้วจ้าสำหรับคลิปมือนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดหม่องใดไม้ใดพี่น้องก็สิได้ฮู้พิกัดแล้วก็ชนิดเห็ดที่เก็บนำเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการขึ้นเขาเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผมวันศุกร์ที่สิบสามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็มาอ่านขนาดนะครับ มาพอเห็ดผึ้งแดงขาลายกำลังออกใหม่นะครับกับเห็ดระโงกหลากสีสันนะครับ ถึงขาวเหลืองแดงเลยนะครับมื้อนี้ ส่วนเห็ดขาวดินนั่นก็มีหลายเติบอยู่นะครับแต่ผมบ่ได้ทายนะครับตรงนึงก็ ลงมาก่อนมาเก็บเอาก่อนสิลงนะครับก่อนจากกันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากผู้ใหญ่มีใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการนะครับผมผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ